เอาใหม่สำหรับคนที่ใช้PowerPoint 2010 เนาะหรือว่าอาจจะ รุ่นที่มันเก่ากว่านี้ แต่ว่าก็เป็น ribbon เป็นแท็บเมนูแบบนี้นะครับ มันไม่มี เนาะเมื่อกี้มี นักศึกษาแจ้งอาจารย์มาว่ามันไม่มีเครื่องมือตัว subtract ตัว combine นะครับ ไปที่เมนูไฟล์นะครับ ribbon ไฟล์ไปที่ option แล้วก็ไปที่ Customize Ribbon นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการสร้าง ตัว subtract นะครับ เอาไว้ที่แท็บ Home นะครับ เพิ่มเข้าไป ทีนี้ให้เราไปเลือก ไปชูตตรงนี้ก่อน command from เป็น command not in the ribbon นะครับ ที่มันไม่มีใน ribbon เลื่อนเลื่อนมาครับ มันมีทั้ง combine มีทั้ง intersect อะไรเหมือนในเครื่องมืออาจารย์แหละ แต่มันซ่อนอยู่แล้วมันแยกกันนะครับ มันเอาออกมาได้ทีละตัว เราก็เลื่อนไปที่ตัว S นะครับ subtract S S U นี่ subtract นะครับ แต่ว่า เขาไม่ให้เราเพิ่มตึ้งเข้าไปอย่างเงี้ย เขาไม่ให้เราเพิ่มเข้าไปในริบบอนที่เขาทำไว้ให้อยู่แล้วนะครับ วิธีก็คือเราจะต้อง new group ขึ้นมานะครับ คลิกที่ home นะครับ ทางขวาเนี่ย คลิกที่ home แล้ว คลิก new group นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อมันสักหน่อยนะครับ rename เป็น shape 2 นะครับ ไม่เว้นวรรคก็ได้ shape 2 นะครับ ทีนี้อาจารย์ขอใช้เครื่องหมายนี้แล้วกัน เครื่องหมายของไอตัว intersect ของ subtract อะไรสักอย่างหนึ่งของ shape เนี่ยวงกลมซ้อนกันตรงเนี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคไปครับ เราก็จะได้ Shape Tool ตรงนี้โผล่ขึ้นมาอยู่ในแท็บ Home เนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปคลิก Subtract Shape ทางซ้าย Add กด Add ตึ้งเข้าไป มันก็จะเข้าไปอยู่ ใน Shape Tool แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ จะเห็นว่ามาแล้ว แต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้คลิกเลือก ตัว Shape อะไรออกมาเลยนะครับ ทีนี้ดู อาจารย์ก็ insert shape ก็จากเครื่องมือ drawing ตรงนี้ก็ได้ นะ ไปที่แท็บ Home เหมือนเดิม นะจะได้ ดูให้รู้ว่ามันใช้ได้จริงๆก็อยู่ใน Insert นั่นแหละ อาจารย์ก็เลือกวงกลมออกมา เสร็จแล้วก็ลากเอาไปไว้อย่างนี้นะเราจะตัด นะครับเราจะเอาวงกลมมาตัดสี่เหลี่ยม ทีนี้วิธีเราก็ต้องคลิกที่ สี่เหลี่ยมก่อนแล้วกด Ctrl คลิกที่วงกลม ไปที่แท็บ Home นะเมื่อกี้ที่เราเลือกไว้ เห็นไหมเครื่องมือ Subtract โผล่มาก็กดคลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้ว ได้แล้วอันนี้ก็ของ Microsoft เวอร์ชันเก่า นะครับลองดู